ลูกอันนี้หน่อยสวัสดีทักทายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อแนะนำตัวเอง
ผมชื่อเด็กชายศักกร กอซาดกลางนะครับ อยู่บ้านด่านติงครับ
โรงเรียนอะไรลูก
ตำบลจันอัด อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมานะครับ
โรงเรียนอะไรลูก
ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนบ้านด่านติงนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ครับ
โอ้ป.6 แล้วเนี่ย
ครับ
กับม.1 ว่าจะไปไหนลูก
ว่าจะไปบวชเลยครับ
ไปบวชที่ไหนวัดไหน
น่าจะกรุงเทพหรือนครราชสีมานี่แหละครับ
อ๋อยังไม่รู้เนาะได้ข่าวว่าเป็นมรรคทายกวัดเนี่ย
ครับ
เคยทำอยู่กับไหนลูก
ก็ที่วัด
เคยช่วยวัดไหนลูก
ด่านติง
วัดดันติง
วัดเดียว แล้วก็วันที่ผ่านมาไปวัดจันอัดมางานศพครับ
บทที่เป็นทายกนี่เขาต้องทำยังไงไปถึงพานำสวดใช่ไหมลูก
ครับ
เช่นอิมินาอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
หรืออาราธนาธรรมอาราธนาศีลใช่ไหมเอาลองคืนในตั้งหน่อยดูอะไรก็ได้เอา
ครับ ขอเชิญทุก
พนมพนมเอาพนมมือ
คนบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกัน อิมินาสกาเรนะ
โอเคตัวอย่างให้ฟัง
แบบนี้ครับ
อย่างนี้เป็นต้นเราพาอะไรนะขอพงขอพรเนี่ยมานี่ยังไง
ได้กวดน้องกวดน้ำได้
กรวดน้ำได้ไหม
ครับ
ลองกรวดน้ำด้วยน้องไพ
ขอเชิญทุกคนกรวดน้ำโดยพร้อมเพรียงกันก็ตั้งนะโมตัสสะกันก่อนครับแล้วก็
ครับ หลังจากนั้นก็
<laughs> ยังค่อยจำไม่ค่อยได้เลยนะ
สับ อะไรนะยะถา เดี๋ยวพระพูดเนาะ ประมาณนี้เนาะ
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นความสามารถพิเศษความชอบด้วยใช่ไหมลูก
ครับ
นายเป็นคนบันอะไรดันติง
ครับ
พ่อแม่ชื่ออะไรลูกพ่อ
จังโนยาตินางโหตุสุขิตาโหนตุยาจโย
พ่อชื่ออะไร
พ่อชื่อจริงใช่ไหมครับ
ชื่อจริง
นายสวงกอซาดกลางครับ
กอชาติกลาง
กอซาดกลาง
กอชาติกลางคุณแม่ล่ะ
สายสร้อยกอซาดกลางครับ
ก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ครับที่มาอบรมสั่งสอนโอ้เป็นคนน่ารัก ธรรมะธรรมโมแต่ค่ะอันนี้ก็มาพาครูมาดูอะไรนี่
น้ำ
<laughs> น้ำคืนครับน้ำคืนบ้านฝายด่านติงอันนี้ก็ฝายด่านติงนะครับอันนี้
มาดูน้ำครับ
เราจะเป็นเด็กที่ว่าชอบอยู่กับพระ
ก็ อยู่ก็พระโอเคครับ
ไม่จะเรียนแบบหรอก
โอเคชื่อเล่น
ถ้าไปเรียนแล้วนี่
ชื่ออะไรน้องอะไร
น้องกรครับ
น้องกร
ครับ
ชื่อจริงชื่ออะไรขอลืม
เด็กชายศักกร กอซาดกลางครับ
สกรกอชาติกอซาดกลาง
ครับ
ครับอันนี้ก็นี่ผู้ใดนี่ครับวันนี้มาชื่นชมครับความสามารถพิเศษน้อง1 2 3เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเก่งมากลูก